เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหั่นนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้หั่นตั้งนานแล้ว อันนี้น่าจะไซส์300ถึง น่าจะ300อย่างเดียวแหละ บางทีก็300 500บางทีก็ได้ตัวใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆ เราจะหั่นอย่างนี้เลย ตรงหางเราก็ จะเอาอย่างนี้ถ้าชิ้นใหญ่หน่อยเราก็จะหั่นออกมาอย่างนี้ เนี่ย หั่นอย่างนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกเนี่ย เราดึงออกมาอย่างนี้เลย ตรงนี้เราก็จะไว้ทำปลายหนวด ก็ประมาณนี้ นี่ ก็ประมาณ 1 เซนแหละ เซนกว่าๆความกว้าง ถ้าตรงนี้ยาวหน่อยเราก็จะหั่นครึ่งนี้ หั่นอย่างนี้เลย ชิ้นนี้เราจะทำตรงชิ้นแรกก็ได้ หรือว่าตรงกลางก็ได้ ชิ้นตรงนี้ แต่ชิ้นตรงนี้เราก็จะทำตรงปลายหนวด ก็จะมีเนี่ย ตรงนี้ดึงออกมาเลย ส่วนตรงนี้เราก็จะหั่นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย เลาะออกมาอย่างนี้เลย ไม่ต้องตัดขาดเลย ถ้าตัดขาดอย่างเดียวเลย เราจะไม่ได้อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นตรงนี้นี่ ตรงนี้ เราก็จะได้อีกชิ้นหนึ่ง ตรงคอเขาไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่ก็ได้ เพราะว่าเราจะผสมกับชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ก็ได้ เราก็จะหั่นประมาณเซนกว่า หั่นไปตามลายยาวของตัวเลย ก็ไม่ต้องเน้นว่าต้องตรง เส้นขนานกันหมดก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มีวิธีเสียบของเราเองนั่นแหละ ชิ้นตรงสุดท้ายนี้เราจะหั่น ขวางงี้เลย เพราะว่าถ้าเราหั่นชิ้นยาวจะจับไม่ถนัด เราหั่นชิ้นแบบนี้เลยก็ได้ ตรงนี้เราจะเอา3ชิ้น เนี่ย ตรงนี้ จะ3มั่ง4มั่งหรือว่า2มั่งก็ได้ เพราะว่าจะสลับชิ้นเสียบไปเลยไม่ต้องเท่ากันเสมอไปก็ได้ ตรงนี้ก็จะ3ชิ้น เพราะว่าหนวดของเราก็จะหนวดใหญ่อยู่แล้ว เราไม่ต้องทำชิ้นใหญ่ก็ได้ เพราะว่าเขาจะสมดุลกันอยู่แล้ว เดี๋ยวที่เวลาเราหยิบเสียบเราก็จะรู้เองแหละค่ะว่าตัวไหนชิ้นไหนจะใส่กับไม้ไหน ประมาณนี้แหละ ส่วนตรงหนวดเขาเราจะหาตรง ที่เป็นหนวดคู่เล็กๆตรงนี้นี่ เราผ่าลงไปเลย ถ้าเราผ่าไปเราก็จะเจอเขี้ยวเขาพอดีแล้วก็ งัดออกเลยอย่างเงี้ยก็จะสะดวก ตรงนี้บางทีก็เสียบได้อีกเป็นชิ้นหนึ่งก็ได้ ตรงผสมกันไปให้ดูเหมือนชิ้นใหญ่ขึ้นมา เนี่ย ตรงนี้เราก็จะตัดไปเลย ถ้าเขายาวหน่อยหรือว่าหนวดเขาใหญ่หน่อยเราก็จะ ตัดให้เป็นเนี่ย เป็น2ชิ้นอย่างเงี้ย เราก็จะได้2หนวด เนี่ย ประมาณนี้ ถ้าหนวดตรงนี้ยาวหน่อยเราก็ จะตัดให้ดูเฉยๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าหนวดเขารู้สึกว่าจะยาวแล้วก็ใหญ่กว่านี้เราก็จะตัดแบ่งครึ่งอย่างนี้เลย แต่หนวดเขาก็ถือว่า พอดีค่ะสำหรับตัว กล่องนี้นะคะ รู้สึกว่าจะพอดี ไซส์นี้กำลังพอดีเลยค่ะ เนื้อก็หนา อันนี้เราลอกหนังแล้วก็ปั่นเด้งเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ ถ้าเขาชิ้นเล็กหน่อยเราก็ทำแค่นี้แหละ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าเราหยิบไม่ได้เราก็ เนี่ยหั่นไปอย่างนี้เลยก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่ ตรงนี้ตรงปลายมันเคย ส่วนตรงนี้เราจะเน้นนะคะ เน้นตรงนี้เราไม่ต้องไปตัดแบบนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราเลาะออกมาอย่างนี้ เราจะได้ไปอีกชิ้นหนึ่งของตัวนี้เนี่ย เห็นไหมคะตัวเนี้ย เราจะได้อีกชิ้นหนึ่ง เห็นไหม ตรงนี้เราก็ได้ไปอีกชิ้นหนึ่ง เนี่ย ลองไปผสมกับชิ้นที่เราหั่นแบบนี้เนี่ย เขาก็จะดูสวยเองนะคะเพื่อนๆ เรามาผสมกับชิ้นแบบนี้ยาวๆเนี่ย นี่ เคยตรงนี้ก็ตัดไปอย่างนี้เลย สำหรับใครที่มือใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะหั่นยังไง เนี่ย หั่นไปตามสบายสบายเลยเนี่ย ถ้าตัวเขาใหญ่ขนาดนี้เราหั่นตามชิ้นนี้ก็กำลังพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ลองทำดูได้นะคะ ตรงหนวดสั้นๆอย่างเงี้ยนี่เล็กๆสองหนวด ก็จะผ่าตรงเขี้ยวพอดีเลย ถ้าเราไปผ่าตรงอื่น เขี้ยวเขาจะออกยากกว่าตรงนี้นะคะ เนี่ย อันนี้หนวดยาวเล็กเราก็ปล่อยไปอย่างนี้เลย ไซส์นี้หนวดตรงนี้นะคะ เราทำเป็นชิ้นเดียวตลอดเลยนะคะ ถึงจะเล็กเราก็เวลาเราเสียบ ตรงชิ้นอย่างนี้เราก็เสียบชิ้นใหญ่ก็จะพอดีกัน ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆก็ไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็วันนี้ก็จะหั่นไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเสียบนะคะเพื่อนๆวันนี้อาจจะเสียบไปเล็กน้อย